สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาเดินเล่นที่ Nurburgring น่าจะเป็นอีเวนต์เขาใช้คำว่าNurburgring Boulevard มันจะมีอีเวนต์นะครับ เป็นฝั่งตรงข้ามกับที่ ข้ามนี้ไม่มีอะไรพี่แมน <laughs> ข้ามหรือข้ามฝั่งนู้น อันนี้ประตูข้ามฝั่งนู้นคือที่เราอยู่ที่ pit ที่เรากันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นฝั่งคนดูข้างนอกที่เขา มาเดินเล่นกันนะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่กับพี่แมนเอ็กนะครับก็ทีม ก็จะมีอีเวนต์อะไรเดี๋ยวพาไปเดินเล่นกันดีกว่าป่ะ จริงๆ อันเนี้ยปีนี้มันเป็นปีพิเศษที่เป็น edition 50 ปีนะครับ ก็จะมีฉลอง ดูจากป้ายข้างบนเยอะมาก ก็จะเป็นรับไล่ปีกันไปครบรอบ 50 ปีแล้วเนาะเร็วมาก ทีมเราก็เกือบๆจะครบรอบ 10 ปีแล้วเหมือนกัน อันนี้ 9 ปีฮะ ตอนนี้ก็จะเป็นแบบบูธของ BM เดี๋ยวเราไปดูนี่ดีกว่า ของที่เรา shopping บ่อยๆ เป็นพวก อุปกรณ์เกี่ยวกับเขาเรียกอะไร ชุดแข่งนะครับ ตอนนี้ BM เขากำลังจะโชว์แล้วนะครับ มี M8 นี่คือ M8 เปิดประทุนไปดูใกล้ๆก็ได้ ไม่รู้มีโชว์อะไร ทำไมมันเอาท่อมาวางเยอะแยะมาก แล้วเนี่ยเขาเปิดตัว M4 CSL ด้วย ซึ่งตัวนี้ไม่เคยมีมานานแล้วนะ มีมาก่อนตั้งแต่ตัว E46 ใช่ ตั้งแต่ E46 แล้วก็เป็น CSL ส่วนตัวนี้เป็น M8 เดี๋ยวเราไปดูร้าน shopping ชื่อร้าน Atomic Atomic นี่มันเคยมีวงนักร้อง Atomic Kitchen เปล่าวะ น่าจะแก่น่าดูนะพูดเรื่องนี้ เดี๋ยวพาไปดูสิ่งที่พี่แมนชอบซื้อ อะไรที่พี่แมนชอบซื้อเนี่ย ราคาดี เอ้ยมีเสื้อ Recaro ด้วย ก็สวยดีนะ ตัวนี้เท่าไหร่33 ยูโร33 ยูโรก็เท่าไหร่พันต้นต้นๆได้ อันนี้แมนไทแมนไทเนี่ยได้แชมป์911 ปีที่แล้ว ใช่ไหม นี่ครับ ที่เราจะมาซื้อถุงมือซื้ออะไรกัน ถุงมืออันเนี้ยไม่แพง ถุงมืออันนี้แค่ 80 ยูโรเอง แล้วมี FIA approve ด้วย ทีมเราสิทธิพิเศษนะลดกี่เปอร์เซ็นต์นะพี่แมน ไม่บอกดีกว่า <laughs> ชุดนี้ดีกว่า ชุดนี้มันก็จะมีหมวก มีบาเอ้ยโทษทีไม่ใช่หมวก มี balaclava มี เสื้อ 215 เอง ซึ่งเราก็สอยไปแล้วนะฮะ215 ก็เท่ากับ 7-8 พันทั้งครบเซตเลย จริงๆ ไปซื้อไทยเสื้ออย่างเดียวก็4-5-6 พันละ พี่จำจะเอาอะไร หมวกเบลอ่ะ หมวกเบลแพงไหม
อะไรนะ
ถูกไหม
ก็ลด20
ลด20%อ่ะ
ใช่จากราคาเนี่ย
แสดงว่าถูก อันนี้ขายไปไหมหรือว่าเป็นโลโก้รถวะ มีเบาะ Recaro Nurburgring ไปดูนี่ดีกว่าเบาะ Recaro Nurburgring ราคาเท่าไหร่ 200 no sub มี
เดือนหน้า
sub อะไรวะ sub แบบ sub ลำโพงอ่ะ <laughs> ก็ประมาณ200 2,000 ต้นๆ 2,000 นี่เท่าไหร่ จะเป็นหมื่นนะ ก็โอเคนะนี่ต่อตัวปะน่าจะต่อตัว มีอะไรน่าสนใจไหมพี่
หืม
ถอยหน่อยเพราะว่ามีไมค์แล้ว
ตรงนี้ก็มี
แต่เอาแบบให้เห็นขี้ตาเลย เฮ้ย อันนี้ M1 อันนี้น่าจะเป็นแบบ อ๋อ Garrett Turbo อันนี้เป็นเทอร์โบยี่ห้อดังอยู่ที่ support หลายหลายหลายยี่ห้อนะครับ แล้วก็มีท่อ Akrapovic โอเคครับ ตอนนี้เราเดินมาที่ Empower Empower มีอะไร โอ้โห อันนี้รุ่นเก่า อันนี้ชื่อคร็อกเป็นคนขับ อันนั้นก็จะเป็น E46 อันนั้นเป็น E30 นะครับ นี่รถแข่งไงพี่แมน
M4 GT3 นี่
ตัวใหม่เหรอ
ตัวใหม่ตัวใหม่
เป็นไง M4 GT3 ครับ สเปคก็กี่แรงม้าอยากรู้ว่า 6 speed ไม่ได้บอกนะ บอกแค่เกียร์ ไหนส่องข้างในหน่อย มีจออยู่ตรงนี้ด้วย โหรูนี่ใหญ่มาก เข้าไปนั่งได้เลย เกี่ยวกับพวกระบบดูดอากาศที่รีดออกมานะครับ หลักพลศาสตร์ แต่ว่าตกแต่งบูธสวยดีนะ มีสนามอยู่ด้านบนด้วย อันนี้ Z4 Z4 สมัยยุคนู้นนะ ใช่ไหมพี่แมน
Z4 GT3 แต่มันคือรุ่นเก่าแล้วนี่หว่าเนี่ย
ใช่รุ่นเก่าแล้ว ปีไหนอะเขียนอยู่ นี่ไง ปี 2010 ไอ้นี่นะ เป็นญาติกันป่ะขับตั้งแต่รุ่นเก่าแล้วอะ
ใช่
ใช่ป่ะ
อันนี้เก่ง
เออ อะไรก๊อกก๊อก
ทิโม
ทีโมก๊อก และไอคนที่ขับคันหน้าเนี่ยที่เป็นสีคันเนี้ย เสียเนี่ยพี่ก็ไปดูแม่งก็ใช้ตัวทีนี่มันก็ก๊อกเหมือนกันเห็นป่ะ
เออ
แม่งขับตั้งแต่ตัวนี้เลยเนี่ยเฮ้ยแต่ดูข้างในหน่อยเดี๋ยววะยังคงลายไม้แล้วก็ได้กลิ่นอารมณ์แต่ผสมกับความซิ่งเข้าไป ดู roll bar ด้านหลังหน่อย โอ้โห เป็นไง เติมน้ำมันตรงนี้ อันนี้น่าจะเติมน้ำมันปะลำโพงป่ะสงสัยฟังเพลง เดี๋ยวเราไปดูบูธอื่นต่อดีกว่าไปอ่ะตอนนี้เราเดินมาอยู่ตรงกลางนะครับของฮอซึ่งมีรถโชว์รถแชมป์ในแต่ละปีนะครับ ตั้งแต่ปีนู้นเลย 2020 ไล่มา จริงๆต้องเป็นรถเราอยู่ในนี้ด้วยนะพี่แมนใช่ไหมรถแชมป์ปีล่าสุดก็จะเป็นของแมนไทยนะครับ ก่อนหน้านั้นก็จะเป็น R8 R8 น่าจะปี 19 ได้ไหมเอาสองคนนี้ออกได้ไหมบัง ไล่มาด้านซ้ายก็จะเป็นปี R8 มี 86 ด้วยทำไมไม่มีรถเรามาโชว์อาหง เราก็แชมป์ใช่ไหม
แต่มันสองสมัยแล้ว
แล้วก็ไล่ยาวไปจนถึงอดีตครับ นี่มีรางรถไฟข้างบนด้วยนะ แต่ไม่เคยเห็นมันวิ่งเลยว่ะ <laughs> เดี๋ยว เราไปดูร้านสุดท้ายที่เราจะพาไปดูเนี่ย ร้านนี้จริงๆแล้วทุกคนชอบเพราะว่า จะบอกว่า มันขายของ Nurburgring หมดเลยนะครับ มีหมวกมีอะไร เดี๋ยวพาไปเดินเล่นกันนะครับ ก็เดี๋ยวคงไปปิดจบตรงนั้นนะครับ วันนี้เรามาดูหมวกกันนะ อันนี้ GP6 กับ GP7 6 กับ 7 ต่างกันยังไง 7 7 อยู่ซ้าย
อันนี้รุ่นอะไรอ่ะ
6 อยู่ขวา
นี่รุ่นอะไร
X ดูดิ ต่างกันยังไงวะ ว่าหน้าจอก็เท่ากันนะ แต่ว่ามีช่อง
รูช่อง
ระบายที่มันไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน เนี่ยตรงนี้มีเพิ่มข้างบน
อันนี้คือ 7 รุ่นใหม่กว่า มันก็จะมีช่องเยอะกว่า ด้านหลังมีปีกด้วย ดูดิ
นี่ช่องน้อย อันนี้ 6S
อันนี้มีปีกเพิ่มด้วย อันนี้ไม่มีปีก
ใช่
เรียบ แล้วก็ไอตัวนี้ต่างกันนะ ดูด้านในไหม
ตรงล็อกนี่ต่างกัน
เปิดดูด้านในหน่อย
7
เหมือนกันปะเหมือนกันไหม
เหมือนกัน
เหมือนกันเนาะ
เหมือนกันแต่แค่ช่องระบาย
อันนี้เราดูแบบ ไม่มีความรู้นะ <laughs> เหมือนกัน <laughs> ผ้าด้านในก็
เหมือนกัน แต่แค่ช่องระบายผ้าเหมือนกัน
ฟีลลิ่งเหมือนกัน นี่ก็ภาพบรรยากาศโดยรวมนะครับ อันนี้ก็ขายของ เกี่ยวกับ BM นะครับ ตัวนี้ 46 ยูโร โอ้มีรองเท้าแตะ M ด้วย มีเสื้อพร้อมลายเซ็น โอ้ มีดุมกลางด้วย อันนี้ 120 อันนี้ โอ้ อันนี้ของแมนชายเลยครับ ขายของเฉพาะ เย็ดเขา เฮ้ยอาหง GT3 ใหม่รถแข่ง ใช่ไหม
นี่ครับคา
มันเป็น Cup Car ที่เป็น GT Track Day ที่มันเหมือน One Make Race อะใช่ไหม
ไฟหน้ามันติดอย่างนี้ด้วยเนาะ
ไฟหน้าแบบทำเหมือนแบบจะยุคก่อนก็ยุคใหม่ที่มันกันหินใช่ปะ
GT3
GT3 ถูกต้องเก่งมากครับพี่แมน
ก็เรียก GT3
<laughs> แล้วก็มีของขาย
นี่ครับ
นะครับ ใช่ถูกต้องถูกต้อง
ใช่ไหม
เพราะว่ามีโป่งกันไหม
ไหนวะ บัวหรือเปล่ามันนั้น
จริงๆ แต่ว่าอันนี้เป็นตัว MR อ๋อใช่ตัว MR คือจะมีล้อหลังพิเศษนะ
อย่างเงี้ยเหรอ
มันจะแบบถ้าดูง่ายๆนะ มันจะเป็นตัวพิเศษที่ค่ายนี้เขาทำขึ้นมา อ่ะหงจะซื้อโมเดลไหม
ซื้อครับ
อ๋ออันนี้ก็ขายโมเดลครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาดูร้านสุดท้ายที่ เราเข้ากันทุกครั้ง เป็นร้าน souvenir นะครับ ขายของ Nurburgring หมดเลย ไปซื้ออ๋อนี่ของใหม่ แต่ไปซื้อร้านอื่น เป็นหมวกแบบ 50 edition พอดีครบรอบ 50 ปีของเขานะครับ 20 ยูโร อันนี้เป็นร้าน souvenir นะที่บอกมีขายของ Nurburgring หมดเลย ป่ะ โอ้อันนี้รถเหมือนเราเลย GT3 อันนี้ GT3 เหมือนเราเป๊ะเลยนะครับ ที่บ้านเรา เอามาโชว์ อันนี้ 30 อันนี้ 30 ยูโร สวยป่ะ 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 มีแถบข้างด้วย เฮ้ยแจ๋วดีว่ะอาหงเลือกเสื้อสวย อันนี้เสื้อทั่วไปก็ เท่า อันนี้ 25 ยูโร เออ ไปดูสติ๊กเกอร์กันดีกว่า พี่แมนชอบซื้อมากไหน แนะนำหน่อยดิ แนะนำหน่อย
สติ๊กเกอร์ตัวที่เขาเล่นกันอ่ะมันหมดแล้ว
นี่ไง
ตัวไหน
ไม่ใช่ ต้องเป็นตัวนูน
เป็น Kevlar เป็นไอตัวนูนใช่ใช่
อ๋อ
ตัวนูน
แน่แน่ไง
อยู่ฝั่งนู้นบอก
ไม่ใช่แคปบ้าเม้ง
นี่ไงก็ตัวนู้น
จริงมันต้องเป็นอย่างนี้นะ
อ๋
แต่ต้องเป็นสี
อ
นี่ไง นูนนี่ไง
รู้แต่ว่า
นี่นู้น นี่เท่าไหร่ ไม่เห็นมีราคาเลย 9 ยูโร
9 ยูโรถูกนะถูก ถูกกว่าที่ปั๊มอ่ะ
จริงๆ
อันนี้
จริงๆสีนี้ก็สวยนะ
กี่ยูโร
อันนี้เหรอพี่ อันนี้ 5 ยูโร
อันนี้เท่าไหร่
อันนี้ 9 แต่ก็ไม่ได้มีของ Nurburgring อย่างเดียวนะ ก็มีพวก AMG Ferrari อะไรเงี้ย เสื้อ AMG นะครับ แล้วก็มีโมเดล คนเยอะมากเลยเนาะ ได้ก็ ตอนนี้ก็พามาหลายร้านละ จนร้านครบสุดท้ายที่เราช็อปบ่อยๆนะครับ ก็ เขาเรียกอะไร อาจจะมีถ่ายเล่นกันเองบ้างนะครับ ก็ไม่ถือสา แล้วก็มีกล้องที่มันไม่ใช่มือโปรมาถือ แต่ตอนนี้มือโปรนะครับ เม้งถือเรียกพี่ช้อนนะครับ ชอบช้อนนะครับ ก็ เดี๋ยวลากันไปก่อน เท่านี้นะครับ วันนี้พามาเที่ยว Nurburgring ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นฝั่งที่คนทั่วไปก็มาเดิน shopping souvenir อะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็เดี๋ยวคราวหน้าพาไปดูอะไร เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับ ไปก่อน บ๊ายบาย